สวัสดีครับ ผมแมวนูนเกมเมอร์แมวเหมียว คิดถึงการเล่นเกมคอนโซล คิดถึงช่องแมวนูนครับ ใกล้เข้ามาทุกขณะจิตแล้วนะครับสำหรับเครื่อง PlayStation ห้า เปิดจอง ยี่สิบสอง มกราคมนี้แล้วก็ขายเครื่องจริงๆ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบเอ็ด มีหนึ่งคำถามใหญ่เลยนะครับ ที่ทำให้หลายท่านตัดสินใจไม่ได้ว่าจะซื้อเครื่อง PlayStation ห้า ในปีนี้หรือเปล่า ก็คือ PlayStation ห้า มีเกมอะไรเล่นบ้าง ซื้อมาแล้วจะเห่อแค่ตอนแรกแล้วจริงๆก็ไม่ค่อยได้เล่นเกมปล่อยให้ฝุ่นเกาะหรือเปล่า สำหรับมือใหม่ที่ไม่เคยเล่นเกม PlayStation มาก่อนนะครับ จริงๆแล้ว PlayStation ห้า สามารถเล่นเกม PlayStation สี่ ได้นะ ซึ่งก็มีทั้งหมดประมาณ สี่พัน กว่าเกมแล้วนะครับ อ่านเกมได้ทั้งแบบใช้แผ่นแล้วก็แบบเป็นดิจิตอลดาวน์โหลดเลยนะครับผม แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าเครื่อง PlayStation ห้า ของเราเนี่ยมีที่อ่านแผ่นด้วยหรือเปล่านะ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ Sony ก็ได้ทำการอัปเดตตัวเว็บไซต์เป็นภาษาไทยด้วยนะฮะ ทำการโปรโมทนะครับเพื่อให้เราเห็นว่าถ้าเราซื้อเครื่องในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้จะมีเกมอะไรเล่นบ้าง แน่นอนนะครับว่าหลายเกมสามารถเล่นได้บน PlayStation สี่ แล้วก็ PlayStation ห้า แล้วก็อีกหลายเกมนะครับสามารถเล่นได้บน พี ซี กับ PlayStation ห้า เล่ากันจริงๆเกม Exclusive สำหรับ PlayStation ห้า โดยเฉพาะน่าจะมีเกมเดียวนะครับ แต่ว่า list เกมที่ออกมาก็น่าสนใจมากเลยนะครับ แล้วก็เชื่อว่าครอบคลุมการเล่นหลากหลายแนว แน่นอนนะครับว่านี่ไม่ใช่เกมทั้งหมดที่จะออกในปีนี้นะครับ แต่ว่า list เกมนี้เป็น list เกมที่ PlayStation เขาหยิบขึ้นมานะครับ เพื่อจะยกเป็นไฮไลท์นะครับ เราไปดูกันเลยครับว่ามีเกมอะไรบ้าง เกมแรกนะครับ ตะโกนไกล Far Cry หก แน่นอนนะครับว่าธีมของ Far Cry ก็คือให้เราเข้าไปประจนภัยนะครับในประเทศอันห่างไกล และประเทศนั้นๆนะครับก็ดูเหมือนจะมีความขัดแย้งอยู่ในหลายกลุ่ม เราก็ต้องทำการปลดแอกนะครับจากการกดขี่ข่มเหงของผู้นำเผด็จการ ซึ่งสิ่งที่โดดเด่นของ Far Cry นะครับก็คือตัวร้ายที่มีเสน่ห์ การไล่ปลดแอกตีป้อมไปเรื่อยๆนะครับ การล่าสัตว์ craft ของเพื่อเอามาทำเป็นอุปกรณ์ในการอัปเกรดต่างๆ แล้วก็แน่นอนนะครับการทำ quest หลัก quest ย่อยออกเป็นแนว อาร์ พี จี ประมาณหนึ่ง ผมอยากรู้มากๆเลยนะครับว่ากราฟิกของเกมนี้จะเป็นยังไง เพราะจากภาคที่แล้วนะครับ Far Cry ห้า กราฟิกสวยสุดๆเลยนะ พอมาภาคใหม่นะครับ แล้วก็ลงให้เครื่อง Next Gen ด้วยก็อยากจะรู้ว่ากราฟิกเนี่ยจะไปไกลได้แค่ไหน แล้วก็อยากจะรู้ว่าประเภทของปืนต่างๆนะครับ จะถูกใช้ประโยชน์ยังไงกับ Joy DualSense บ้าง แล้วก็แน่นอนนะครับว่าเกมสไตล์ Ubisoft ยังไงก็มีอะไรให้ทำเยอะแยะคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน เกมนี้อยู่ใน list เกมที่ต้องซื้อของผมเลยนะครับ ถ้าเป็นไปตามกำหนดการเดิมนะครับ ต้นกุมภาเราจะได้เล่นกันแล้วนะ แล้วสำหรับหลายๆท่านอาจจะกลายเป็นเกมที่ใช้ในการเปิดเครื่องด้วยซ้ำนะครับ ต่อไปนะครับ Horizon Forbidden West เกมนี้เป็นแฟรนไชส์ที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับ ใน PlayStation สี่ เกมนี้ฮิตสุดๆ แล้วก็ภาคต่อนะครับ ก็กำลังจะลงให้ทั้ง PlayStation สี่ แล้วก็ PlayStation ห้า ในปีนี้ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าเกมก็เป็นไปตามสูตรที่ประสบความสำเร็จของ PlayStation Studio เลย นั่นก็คือการเป็นเกมผจญภัยมุมมองบุคคลที่ สาม ที่เป็น Open World มีทั้ง quest หลัก quest รองให้ทำมากมาย ทำการอัพเลเวลนะครับเพื่อทำการปลดล็อกทักษะต่างๆ แล้วก็แน่นอนรวมไปถึงอาวุธแล้วก็ชุดเกราะ cool ๆด้วยนะครับ โดยโลกของ Horizon เป็นโลกที่น่าสนใจมากๆเลยนะ มันเป็นโลกของชีวจักรกลนะครับ เป็นการรวมกันระหว่างเครื่องจักรกับธรรมชาติ ให้เรารับบทเป็นตัวละครอารมณ์เหมือนชาวเผ่านะครับ แต่ว่า background ของโลกจริงๆเนี่ยออกไปทางไซไฟไซไฟ เกมภาคที่แล้วเป็น showcase ในแง่กราฟิกบน PlayStation สี่ เลยนะ แล้วผมเชื่อว่า Horizon Forbidden West ก็น่าจะทำได้ดีพอๆกัน อาจจะไม่ได้สุดขีดมากนะครับ เพราะว่าต้องลงให้ทั้ง PlayStation สี่ แล้วก็ PlayStation ห้า แต่เชื่อว่าสำหรับคนที่เล่น PlayStation ห้า นะครับ ประสบการณ์ที่ได้ก็จะเน้นไปที่ DualSense ทั้งการฟัน การแทง การง้างธนู แล้วก็เสียง สาม ดี Audio นะครับ ที่ผ่านมาสัตว์จักรกลต่างๆ อาจจะมาจากทางด้านหลังแล้วเราไม่ค่อยรู้ตัวเท่าไหร่ ก็เชื่อว่าด้วยเทคโนโลยีใหม่นะครับ ทิศทางต่างๆ น่าจะชัดขึ้นมากเลย ถ้าอยากจะรู้ว่าความสนุกสไตล์ Open World แบบ PlayStation เป็นยังไง เกมนี้น่าจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้คุณสนใจ PlayStation ห้า เลยครับ Ratchet and Clank เกมนี้เป็น Exclusive ของ PlayStation ห้า เลยนะครับ นี่เป็นหนึ่งในเกมที่คนเล่น PlayStation ห้า น่าจะต้องได้ลองนะ เพราะเกิดมาคู่กันนะครับ ทำมาเพื่อเครื่อง PlayStation ห้า เท่านั้น เกมใช้ประโยชน์อย่างชัดเจนเลยนะครับ จากการใช้ เอส เอส ดี กระโดดข้ามฉากนะครับ ข้ามจักรวาลอย่างที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน แล้วก็รายละเอียดของเกมนะครับ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในฉากเนี่ยอาจจะเรียกได้ว่าเป็นแอนิเมชันที่เล่นได้ คือมันมีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นพร้อมกันเยอะมากในฉากฉากเดียว ก็จะเป็น showcase อันหนึ่งนะครับ ที่ทำให้เห็นว่า PlayStation ห้า เนี่ยสามารถประมวลผลได้ขนาดไหน เกมนี้เป็นเกมผจญภัยมุมมองบุคคลที่ สาม เล่นได้ทุกเพศทุกวัย ใช้ประโยชน์จากตัว DualSense เต็มที่อาวุธที่มีลักษณะต่างกันก็ให้ความรู้สึกที่ต่างกันบน DualSense เช่นเดียวกับการสั่นบนพื้นผิวที่แตกต่างแล้วก็ สาม ดี Audio เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์นะครับที่ลุงแมวก็คงจัดแน่นอนนะเกมนี้นะ เกมต่อไปนะครับ Stray เกมนี้ลงให้กับ พี ซี กับ PlayStation ห้า ซึ่งพอเป็นแบบนี้นะครับ กราฟิกก็น่าจะมีความสวยงามมากกว่าเกมที่ลงให้กับ Cross-Gen เหมือนกับเกม Godfall นะครับ ที่ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ลงให้กับ PlayStation ห้า อย่างเดียวลงให้กับ พี ซี ด้วย แต่กราฟิกก็สวยมากนะครับ แล้วก็ใช้ประโยชน์จาก เอส เอส ดี ได้เต็มที่ เกม Stray นะครับ เกิดมาเพื่อเอาใจทาสแมวโดยแท้ เพราะเขาให้เรารับบทเป็นน้องแมวนะครับ ที่ตามหาครอบครัวที่พลัดพราก แล้วก็ท่องไปในเมืองไซเบอร์อันแออัด โดย Stray นะครับ มีทั้งการประจนภัย มีทั้งการแก้ puzzle อีกทั้งยังมีการเล่นแนวลอบเร้น stealth นะครับ เพื่อหลบหุ่นยนต์ที่ไม่เป็นมิตร รวมไปถึงระหว่างทางนะครับ เราก็จะได้เจอหุ่นยนต์หลากหลายเพื่อสร้างมิตรภาพ เรียกได้ว่าน่าสนใจทีเดียวนะครับผม เขาบอกว่ากราฟิกเนี่ยสวยมากๆเลยนะ Kena Bridge of Spirits เกมนี้ลงให้ทั้ง PlayStation ห้า PlayStation สี่ แล้วก็ยังลงให้กับ พี ซี ด้วยนะ ครั้งแรกที่เห็นใน trailer นะครับ ก็ต้องบอกว่าตื่นตาตื่นใจมากๆ กราฟิกสวยมากๆนะครับ แล้วก็การออกแบบโลกของเขาเนี่ยก็ดูมีเสน่ห์ทั้งตัวละครทั้งสภาพแวดล้อม ให้ความรู้สึกเหมือนกับดูการ์ตูนจิบลินะครับ ปนกับการเล่นเซลดา แล้วก็ธีมอารมณ์แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นเอเชียเอเชียนะ น่าสนใจสุดๆเลยครับ เกมนี้เป็นแอคชั่นผจญภัยนะครับ ให้เราท่องไปในโลก เพื่อค้นหาหมู่บ้านที่ถูกลืม แล้วก็คำสาปอันลึกลับ พร้อมกับรวบรวมพลังจากมิติวิญญาณเพื่อกอบกู้โลกที่เคยยิ่งใหญ่ใบนี้ โอ้ น่าสนใจสุดๆ โดยในระหว่างทางนะครับ เราก็ต้องทำการค้นหาแล้วก็รวบรวมน้องรอตนะ หนอนตัวเล็กๆดำๆตัวนั้นนะครับ เชื่อว่าเขาจะให้ความสามารถพิเศษกับเรา เป็นอีกหนึ่งเกมผจญภัยนะครับ ที่ผมเล็งไว้เหมือนกันนะ ต่อไปนะครับ Gotham Knights เกมนี้พลาดไม่ได้ น่าเล่นสุดๆเลยนะฮะ แค่ตัวเปิดเรื่องเนี่ยก็น่าสนใจมากๆเลยนะครับ อันนี้ไม่ได้สปอยนะ เพราะว่านี่เป็นสิ่งที่เขาโฆษณาทุกคนก็เห็นอยู่แล้วนะครับ ก็คือว่าบรูซเวนเนี่ยตายแล้วนะครับ แบทแมนตายไปแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะต้องรับบทนะครับ เป็นแบทเกิร์ลนะ เป็นไนท์วิง เรดฮูด หรือว่าเป็นโรบิน ในการต่อกรกับเหล่าร้ายของก็อตแฮมเมื่อรู้ว่าแบทแมนตายไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้นต่อ แล้วเกมนี้นะครับเป็นออนไลน์ด้วยนะ สามารถเล่นกับเพื่อนได้ ซึ่งน่าสนใจสุดๆเลย คนนึงอาจจะเล่นเป็นแบทเกิร์ลมีพลังแบบนึงนะครับ คนนึงอาจจะเล่นเป็นโรบินมีพลังอีกแบบนึง เพื่อนอีกคนนึงอาจจะเป็นไนท์วิง โอ้โห เท่สุดๆ gameplay มาในสไตล์ของ Batman Arkham Asylum ก็คือเป็นมุมมองบุคคลที่สาม แอคชั่นนะครับ ตีเตะต่อย และพอได้ความสามารถในการ co-op เล่นกับเพื่อนออนไลน์มาอีกเนี่ย ผมว่าน่าจะสนุกมากๆเลยนะ รวมไปถึงการได้ใช้อุปกรณ์สุดเท่นะครับ ของจักรวาลแบทแมน เสียเงินเสียทองกันอีกแล้วเน่ พูดถึงเกมเล่นกับเพื่อน co-op นะครับ มีอีกเกมนึงนะ Hood Outlaws and Legends ธีมของเกมนะครับ ก็ให้เราร่วมมือกับเพื่อนของเราทางออนไลน์นะครับ เข้าไปเพื่อแย่งชิงของ แน่นอนนะครับว่า Hood เนี่ยก็คือโรบินฮูดแต่ว่าโรบินฮูดเนี่ยไม่ได้เป็นคนนะครับ แต่ว่าเป็นคอนเซปต์ เป็นไอเดียนะ ที่ไปขโมยจากคนรวยนะครับ มาช่วยคนจน เกมนี้ลงทั้ง PlayStation สี่ แล้วก็ PlayStation ห้า นะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถเล่นกับเพื่อนเราที่ยังไม่ซื้อเครื่อง PlayStation ห้า ก็ได้นะ และเกมนี้บน PlayStation ห้า ราคาก็ย่อมเยาทีเดียวนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าใครหาเกมเล่นกับเพื่อนในวันว่างก็น่าสนใจทีเดียวครับ Oddworld Soulstorm เกมนี้ผมจำได้ว่าผมเล่นบน PlayStation หนึ่ง เมื่อตอนเป็นเด็กมากๆเลยนะ หลายท่านก็อาจจะยังไม่เกิดเลยนะครับตอนนั้นนะ เกมนี้นะครับให้เรารับบทเป็นเอฟนะครับในการที่จะพาเพื่อนนั้นหนีออกไปจากโลกกดดันแห่งอุตสาหกรรม โดยสไตล์การเล่นนะครับก็จะเป็น platformer เห็นกราฟิกนะครับก็เรียกได้ว่ายิ่งใหญ่อลังการทีเดียวสำหรับ platformer เกมนี้ลงให้กับทั้ง PlayStation ห้า แล้วก็ PlayStation สี่ แล้วก็มีความเป็นไปได้สูงเลยนะครับที่เกมนี้จะถูกแจกบน PlayStation Plus พูดถึงเกมที่แจกฟรีบน PlayStation Plus นะครับ อีกเกมหนึ่งก็คือ Destruction All Stars เกมนี้ถูกยืนยันแล้วนะครับว่าเมื่อเกมออกก็จะทำการแจกสำหรับสมาชิก PlayStation Plus คอนเซปต์ของเกมน่าสนใจทีเดียวนะครับ ก็คือให้เราขับรถแล้วก็ทำลายล้างกัน ถ้าใครเคยดูหนังเรื่อง Death Race นะครับ ก็จะประมาณนั้นแหละ แต่ว่ารถพังคนยังไม่พังนะครับ คนสามารถหนีออกมาจากรถได้ด้วย เกมแนวนี้นะครับ ถ้าสนุกเนี่ยก็เป็นกระแสได้มากเลยนะ เช่นปีที่ผ่านมาก็จะมี Fall Guys ที่เป็นกระแสสุดๆ หรือว่าเกม Among Us นะครับที่ฮิตขึ้นมาในช่วงปลายปี ถ้าใครหาเกมเล่นเพลินๆบนเครื่อง PlayStation ห้า กับเพื่อนนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจครับ พูดถึง Fall Guys นะครับ มีอีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันก็คือ Riders Republic เกมนี้นะครับให้เราแข่งกับคนอีก ห้าสิบ คนนะ โดยสามารถใช้ทั้งมอเตอร์ไซค์ สกี สโนว์บอร์ด แล้วก็ wingsuit แล้วก็ยังมี rocket wingsuit เพื่อพิชิตการแข่งขันนะครับ ใครเข้าเส้นชัยก่อนคนนั้นก็ชนะ อาจจะเรียกได้ว่าเป็น Fall Guys ในแนวแบบกีฬา extreme ก็ได้นะ เช่นเดียวกันนะครับ ผมคิดว่าเกมนี้ก็มีโอกาสสูงมากที่จะแจกฟรีบน PlayStation Plus พูดถึงเกมสายรถแข่งนะครับ อีกเกมหนึ่งที่มาในปีนี้แน่นอนก็คือ Gran Turismo เจ็ด เกมนี้เป็น PlayStation Exclusive นะครับ ในความหมายก็คือลงให้ทั้ง Play สี่ แล้วก็ Play ห้า แต่แน่นอนนะครับว่าสำหรับ PlayStation ห้า ก็จะได้รับประสบการณ์ Ray Tracing เต็มๆ รวมไปถึงการสั่นบน DualSense นะครับที่น่าสนใจสุดๆ ถ้าเราอยากจะลองประสบการณ์นะครับ ตามคำโฆษณาที่เขาบอกว่า DualSense เนี่ยมันมีการสั่นที่ละเอียดและมันดีมากนะ ถึงขนาดที่การขับรถในเกม ล้อสองข้างนะครับ อยู่บนพื้นผิวที่แตกต่างกัน เช่นด้านขวา อยู่บนลาดยางนะครับ ด้านซ้ายอยู่บนสนามหญ้า จะให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันและเราสามารถบอกได้ ก็ต้องลองดูนะครับว่าเป็นยังไง Gran Turismo เจ็ด นะครับ ผมเชื่อว่าเป็นหนึ่งในเกมที่สายรถแข่งเนี่ยเล็งไว้แน่นอน แล้วก็ในภาคที่ผ่านมาบน PlayStation สี่ เขารองรับทั้ง วี อาร์ นะครับ แล้วก็มีภาษาไทยด้วย ไม่รู้ว่าภาคนี้จะมีภาษาไทยไหมนะ ถ้ามีก็จะดีงามพระรามแปดมากครับ อีกเกมหนึ่งที่เพิ่งออกไปสดๆร้อนๆนะครับ ก็คือ Hitman สาม แล้วก็ได้คะแนนรีวิวสูงมากๆเลย เป็นภาคสุดท้ายนะครับ เป็นการปิดไตรภาคของ Hitman สมัยใหม่ แน่นอนนะครับว่าถ้าใครชอบเล่นเกมแนวลอบเร้นกลยุทธ์ เกมทั้งเกมนะครับ เป็นเหมือนกับกระบะทรายขนาดใหญ่ให้เราลองกลยุทธ์หลายๆแบบ ในการที่จะเข้าไปจัดการเป้าหมายได้นะครับ แบบไหนจะเจ๋งที่สุด ถ้าใครชอบแนวนี้นะครับ ผมว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะ และภาคนี้เนี่ยก็รองรับ วี อาร์ ด้วย แต่สำหรับลุงแมวเองนะครับ ที่เป็นคนใจร้อนหลังจากพยายามเล่นหลายรอบนะ ในที่สุดก็เข้าสู่โหมดแอคชั่นเหมือนเดิม ระเบิดภูเขาเผากระท่อมนะครับ โดนล้อมปราบทุกครั้งเลย อีกเกมหนึ่งนะครับที่น่าจะดึงความสามารถของ PlayStation ห้า ออกมาได้สุดๆ ก็คือ Deathloop เกมนี้มาจากสตูดิโอของ Arkane บริษัทที่ทำ Dishonored ซึ่งจริงๆก็คล้ายๆกับ Hitman นะครับ ก็คือเป็น gameplay เน้นแนวลอบเร้น แอคชั่นวางแผนแล้วก็ต้องใช้สติกลยุทธ์ประมาณหนึ่งนะ เกมนี้รันที่ สี่ เค หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับ รองรับ เอช ดี อาร์ แล้วก็ Ray Tracing แล้วก็รองรับ DualSense นะครับ เขาบอกว่าอาวุธแต่ละชิ้นในคลังแสงก็ต่างมีการเหนี่ยวไกที่ต่างกัน ถ้ากดปุ่ม อาร์ สอง แอล สอง แล้วกดไม่ลงนะครับ ก็หมายความว่าปืนขัดลำกล้อง จะ reload ก็ไม่ทันอยู่แล้วนะ ก็ต้องคิดว่าจะปะทะยังไงต่อไป การสั่นแบบ Haptic Feedback ก็รองรับเต็มที่เหมือนกันนะครับ เขาบอกว่าการเคลื่อนไหวของเรานะ ทั้งการวิ่ง การปีนป่าย การย่องก็จะให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันมากๆ แล้วก็ใช้ประโยชน์จาก เอส เอส ดี ได้อย่างเต็มที่นะฮะ เพราะว่าในธีมของเกมเนี่ยมันเป็นเกิดแล้วตายตายแล้วเกิดวนไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราตายปุ๊บนะครับ เราสามารถกดเกิดได้ในไม่กี่วินาที ก็ทำให้การเล่นต่อเนื่องไม่เสียอารมณ์นะ เกมนี้น่าสนใจมากเลยนะครับ ลุงแมวก็คงเอาไว้ใน list แหละ แต่ก็มีความกังวลเล็กน้อยว่ามันจะเวียนหัวหรือเปล่า แต่ถ้าเวียนหัวนะครับ เราก็ทำการหิ้วเครื่อง PlayStation ห้า จากการต่อทีวีมาต่อจอคอมแทน ถ้าอยากเล่นเราต้องได้เล่นครับ ถึงแม้จะยอมยก PlayStation ห้า ย้ายไปย้ายมาก็ตามที อีกเกมหนึ่งที่เล่นกับไอเดียเกิดแล้วตายตายแล้วเกิดเหมือนกันนะครับ ก็คือ Returnal ไอเดียของเกมนี้นะครับ ก็คือเป็นเกมแนว roguelite นะ ถ้าใครไม่คุ้นนะครับ มันก็คือแนวเกมที่ฉากจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ฉากมันจะไม่ซ้ำกันเลยนะครับ มันจะเป็นการ generate ตัวเองใหม่ไปเรื่อยๆ แล้วเราก็ต้องทำการผจญภัยนะครับ เกิดแล้วตายตายแล้วเกิดวนไปเรื่อยๆนะ จนเข้าไปสู่ด่านนะครับ หรือว่าเข้าไปสู่โลกต่อไป ซึ่งปกติเกมแนวนี้มันจะออกแนวอินดี้หน่อยๆนะครับ มาทาง platformer แล้วก็เป็น สอง ดี ไม่ค่อยได้เห็นเกมที่เป็นมุมมองบุคคลที่สามแบบนี้เท่าไหร่ ก็น่าสนใจนะครับว่าพอเล่นจริงๆแล้วจะรู้สึกแบบไหน เขาบอกว่า Returnal เป็นการพบกันระหว่างการเล่าเรื่องที่ทรงพลังกับ gameplay ที่ยิงแหลก อีกเกมหนึ่งนะครับที่ผมเชื่อว่าหลายท่านเอาใส่ไว้ใน list เลยนะ ก็คือ Ghostwire Tokyo เกมนี้นะครับ คนทำก็คือคนออกแบบเกม Resident Evil นะครับ คุณชินจิ มิกามิ เกมนี้ลงให้กับ PlayStation ห้า เท่านั้นนะครับ ไม่ลงให้กับ PlayStation สี่ แล้วก็ลงให้กับ พี ซี ด้วยนะ จากตัว trailer นะครับ ก็น่าเล่นสุดๆเลยนะ เกมรองรับ Ray Tracing นะครับ แล้วก็ เอช ดี อาร์ ที่ สี่ เค ให้เรารับบทเป็นนักปราบผีนะครับ เพราะฉะนั้นการใช้ DualSense ก็จะมีผลมาก เพราะว่าให้ความรู้สึกแตกต่างกันนะครับ ระหว่างการใช้อาวุธทั่วๆไปนะ กับการใช้พลังเหนือธรรมชาติ แล้วก็แน่นอนนะครับว่าการเป็นนักปราบผีเนี่ยก็ต้องมียานวิเศษนะ เดินเดินไปจอยก็จะมีการสั่นนะ เพื่อทำให้เรารับรู้ถึงสิ่งบางอย่างที่ตามองไม่เห็นแต่ว่าอยู่ตรงนี้ แล้วก็รองรับ สาม ดี Audio ด้วยนะครับ เขาบอกว่าได้ยินแม้แต่เสียงหัวเราะข้างหลังคุณ อันนี้ไม่แน่ใจว่าอยากได้ยินหรือเปล่านะ แล้วก็ได้ยินเสียงน้องหมาที่เห่าจากไกลๆ แล้วก็รองรับ เอส เอส ดี เต็มที่เลยนะครับ สามารถโหลดเข้าไปในโตเกียวได้รวดเร็วสุดๆ พูดถึงฟีเจอร์สำคัญอีกอันหนึ่งของเกมนี้นะครับ ก็คือเราสามารถเล่นกับน้องหมาได้ด้วยนะ ใครอยากลองนะครับว่าการเป็นนักปราบผีมุมมองบุคคลที่หนึ่งในโตเกียวเป็นยังไง ก็พลาดไม่ได้นะครับ เกมนี้ลุงแมวก็ใส่ไว้ใน list รัวๆเหมือนกันนะ แล้วก็แน่นอนนะครับ เกมที่เป็นไฮไลท์และอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้หลายคนซื้อ PlayStation ห้า ก็คือ Resident Evil Village นะฮะ เกมนี้เอาวิดีโอลงไม่ได้นะ เพราะว่าติดเหตุผลทางลิขสิทธิ์ แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจนะครับ ก็คือว่ามันจะเป็นเกมที่ต่อจากภาค เจ็ด นะ ก็คือเป็นเกมแนวมุมมองบุคคลที่หนึ่ง แล้วก็ให้อารมณ์เหมือนการเข้าไปอยู่ในหนังสยองขวัญ ใครที่ยังไม่เคยเล่นภาค เจ็ด นะครับ แล้วก็ทำการสมัครสมาชิก PlayStation Plus สามารถดาวน์โหลดภาค เจ็ด มาเล่นได้เลยนะฮะ อยู่ใน PlayStation Plus Collection อยู่แล้วนะ แล้วพอเกมภาคใหม่ออกนะครับ ก็สามารถขนลุกกันได้อย่างต่อเนื่องเลย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ list เกมที่เป็นไฮไลท์ของ PlayStation ห้า ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี่ไม่ใช่เกมทั้งหมดที่จะออกในปีนี้นะครับ ยังมีเกมอีกมากมายที่จะออกแต่เขาไม่ได้หยิบมานะ อย่างเช่นเกมหนึ่งที่ผมรอคอยนะครับ ก็คือ Outriders แล้วก็เชื่อว่าในระหว่างปีนะครับ ก็น่าจะมีเกมอื่นๆมาอีก นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นนะครับ แล้วกันจริงๆนะครับ ถ้าเราซื้อประมาณครึ่งหนึ่งของใน list นี้เนี่ย ก็เล่นกันไม่หวาดไม่ไหวแล้วนะ แล้วก็แน่นอนนะครับว่าถ้าเราซื้อครึ่งหนึ่งของ list นี้นะในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นหมายความว่าจะเท่ากับซื้อเครื่อง PlayStation ห้า ได้อีกหนึ่งเครื่องเลย เพราะฉะนั้นก็ซื้อกันอย่างระมัดระวังนะครับ อย่าตกเป็นเป้าไหยาดองแบบลุงแมวนะ ฟังแล้วทำให้รู้สึกว่าอยากได้เครื่อง PlayStation ห้า มากขึ้นหรือเปล่าครับสำหรับคนที่ยังตัดสินใจไม่ได้ แล้วคุณจะซื้อเกมไหนมาเล่นบ้างครับ คิดเห็นยังไงก็แบ่งปันกันมาสนุกๆได้นะครับผม หรือถ้าใครจะซื้อของออนไลน์อยู่แล้วนะครับ ก็อย่าลืมคลิกลิงก์ใต้วิดีโอที่คอมเมนต์แรก ถ้าท่านผู้ชมทำการคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ซื้อของอะไรก็ได้ ท่านผู้ชมได้ส่วนลดออนไลน์เหมือนเดิมนะครับ ไม่เสียอะไรเลยนะ แต่ว่าลุงแมวเนี่ยก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนิดหน่อยนะครับ มาเป็นกำลังใจในการทำช่องเราต่อไปครับผม หากติดตามแมวนูนอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ก็สามารถเข้าไปในเพจ Facebook แมวนูนยูทูบเบอร์ ที่นั่นก็จะมีผมแล้วก็เนโกะคุมะ ช่วยกันอัปเดตคอนเทนต์ประจำนะครับ ผมสามารถไปกดติดตามกันได้ครับ ขอบคุณที่ดูมาจนจบนะครับ ผมแมวนูนวันนี้ลาไปก่อน ชอบกดไลค์ ไม่ชอบกด dislike อยากดูไปนานกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง สวัสดีครับ